โอเค ตอนนี้ผมอยู่ไหนก็ไม่รู้ครับผม ตอนนี้คงกำลังฆ่าอย่างเมามันเลยนะผมนะ นี่ก็ โอ้ เรียบร้อยนะฮะ หมวกกันน็อก ไป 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 วิแช็กก่อน บาเลต เรียบ นี่ครับ ปืน มีสไนเปอร์ครับผมนะ นี่เราจะมาฆ่ากันนะผมนะ ฆ่ากัน โอ้ แม่งโคตรซูมโคตรไกลเลย เออ เดี๋ยวมันซูมลับยากไปเปล่าวะ อะไรอะ โอ้ ตาย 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 บ้า มันไม่ตาย เดี๋ยวเราได้ยังไง ตายซะ เอาปืนมาสิ ข้างในมีคนอยู่ กระสุนอยู่ อยู่ไหนเปล่า ไม่อยู่ในนี้ ไม่มี เอา มีนูบอยู่ นูบ วันนี้นูบ แม่งยิงไม่ได้ด้วยอะ เฮ้ย เอาลูกออกไป เรียบร้อยอะ ไอ้บ้า ไอ้ ตาย ตาย โดนด้านหลัง มีอะไรอะ วัด สไนเปอร์ ในรับ มีอีกคนข้างใน จะไปลอบฆ่ามัน เฮ้ย สวัสดี อาจจะ สวัสดี มามีโยนเราเนี่ย ตกใจหมด บ้า มึงมาจากไหนเนี่ย มันจะเกิดตรงนี้ด้วยเนี่ย เพื่อน ข้างนอกแม่งโคตรอันตรายเลย ผมไม่กล้าเข้าไปอ่ะ ม อ๋อ มันเกิดไปไหนเนี่ย ทำไมมันเกิดมาตั้งที่มันตายนะฮะ เหี้ย นะ กลัวคนจะมาฆ่าผมมากเลยเนี่ย นี่มีคนไหม เหรอ นี่มีเปล่าเนี่ย นี่มีคน โอ้ คนที่ไหนดีสุดแล้ว ว่าเป็นมุมนี้ดี เจอ ชอบร้าย นี่ เอ้ย อะไร บ้า กูยิงไม่โดน ร้อย ตัว sniper ยิงเหรอ ยังไง ลูกซอง แย่ ว้าว มีปืน ถ้าเนี่ย อ่าฮะ อยู่ไหม เหรอ ยูฮู มีใครอยู่ไหม อ๋อ นี่มีคน มันยิงไม่ได้ มันไกลเกินไป กูปืนอยู่ แล้ว เอาลูกซองมาดีกว่า นี่มันป่าเถื่อน ป่าเถื่อน มีแต่คนไล่ยิงกัน มีดำไม่ไง What the fuck? Yeah, sniper. ยิงโดนมันไหมเนี่ย เอ้า ตาย ยิงโดนมันไหมเนี่ย ไม่ ผมต้องไปเก็บมันแล้ว ได้ จะรอไปงั้นเหรอ ตายแล้วครับ เยี่ยม หลังเอ็นเลย บาย ไม่เคยมา อ้าว โอ้ย เหี้ย ตกใจหมด แกตายอ่ะ ยังอยู่ ในนี้แหละ ไม่มีไปไหน ว้า ตาย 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 เอาไม่ เอาตายสิ ขอในบ้านแบบนึง ในบ้านมันมีลูกซองแฝก มีแค่สองนัดเองเนี่ย เฮ้ย มีคน หยด หยด โอเค หยดเสร็จแล้ว ข้างนอกมันป่าเถื่อนครับผม ข้างนอกมันป่าเถื่อน ข้างนอกมันป่าเถื่อน ผมจะลูกซองนะ มันจะเข้ามาแล้ว ทำไงเนี่ย ยูฮู มีใครอยู่ไหม เร็ว ตายเลย ยังยิงซ้ำได้ไหม ได้ AK แล้วมีไอ้นะ ไอ้ แรงนิด แรงนิด เอาตาย โดนใครยิงก็ไม่รู้เนี่ย ตายแล้ว ตาย มันไม่ตาย ไอ้ ป่าเถื่อน แค่นี้มันป่าเถื่อน โคตรชิลแล้วผมเอาปืนแล้วเนี่ย นี่ ไม่ตาย ไอ้บ้าเอ้ย ตาย Holy shit อ่ะ โอเคแล้ว แกอะไรแกนะฮะแกโนบเหรอแกห้องการ เอาไม่ตายแกทำไมมันไม่ตายแกมันตายแล้วใช่เหรอ ออกมา ไม่กากกูเด่น แต่เมื่อกี้นี่มันไม่มีอะไรมาแค่ฆ่ากันเฉยๆนะ โอเคค่ะนาทีเล่นเกมในหัวเราตัดทิ้งมันตลาดแล้วกันนะตัดทิ้งแล้วแม่ง มันไร้สาระมากเลยแม่งฆ่ากันอยู่ได้ เดี๋ยวอีโมนี่ อะไรเนี่ย